อ่ะเรามาแกะสินค้ากันนะครับ ว่าตรงปกไหม อ่า แล้วเราก็จะแกะออกทางนี้นะฮะ ปึ๊บ อ่าก่อนเลย ว่าตรงปกนะฮะ แต่ก้อนเล็กเหลือเกินนะฮะที่ซื้อมางวดที่แล้วมันก้อนใหญ่นะฮะ ถือว่าตรงปกนะฮะ ข้าวของก็ ราคาก็น่าจะแพงขึ้นนะฮะ เล็กนะฮะ